ผู้คนมาก อื้อฮือท่านผู้ชม ผู้ชมวันนี้คึกคักมากเลย หนาแน่นจริงๆทยอยเข้ามาในหน้างานของ <coughs> เอ่อ งานเทศกาลดอกจาน โอ้โฮ เยอะมากเลย เจ้าหน้าที่ก็ตรวจตราดูแลความ เรียบร้อย <coughs> กันอย่าง คึกคักนะตรวจตราดูแล งานคืนสุดท้ายนะท่านผู้ชม งานคืนสุดท้ายคนจะเยอะมากเลย มีมหรสพ ด้วยนะครับ คนก็จะ เอ่อ มากเป็นกรณีพิเศษ โอ้โฮดูสิ ดูผู้ชม ด้านนี้สิท่านผู้ชม เยอะแยะเลยคึกคักหมดเลย ผู้ชมหนาแน่นมากเลย แล้วก็ เต็มพื้นที่เลย ตั้งแต่หัวค่ำ ตอนหัวค่ำน่ะ สถานที่พื้นที่น่ะ เอ่อยังโล่งเลย แต่ตอนนี้ก็พื้นที่ ไม่พอที่จะนั่งผู้ชมเต็มหมดเลย เต็มลานหมดเลยสวัสดีครับ อ๋อน้องก็ขายของ แล้วก็สถานที่ แทบจะไม่มี ที่จะปูสาดปูเสื่อเต็มหมดเลย อืมดูสิ เยอะมากเลยอะ แล้วก็หมอลำวงใหญ่ด้วยวันนี้น่ะ แล้วก็ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ อืมเยอะมากเลย บรรยากาศคึกคักมาก เนี่ยดูสิ ผู้คนหนาแน่นเลย โอ้โฮ คนเยอะมากเลยท่านผู้ชม คนเยอะมากเลยโอ้โฮ วันนี้คืนสุดท้ายด้วย ผู้คนก็เลย เอ่อ <coughs> เดินทางมา ชมมหรสพ กันอย่างคึกคักทีเดียว โอ้โฮ โอ้โฮคนเยอะมากเลย ที่อำเภอสนมท่านผู้ชม อืม คนหนาแน่นมากเลย กำลังทยอยเดินทางเข้ามากันยังไม่ขาดสายเลย เยอะมากเลย โอ้ เจ้าหน้าที่ตรวจตรา กันแน่นอนคึกคักวันนี้น่ะ อื้อฮือ คนเยอะมากเลย คนเยอะมากๆเลย เยอะจริงๆ คน เยอะมาก <coughs> ไม่ขาดสายเลยเดินทางเข้ามาผู้คนมากเลย โอ้ เนี่ยดูท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลอำนวยความสะดวก มาดูแลความเรียบร้อย อืม โอ้ผู้คนมากเลย เยอะจริงๆ ถ้าเข้าผิดทาง ประตูทางเข้าคนแน่นเลย โอ้โห คนเยอะมาก เจ้าหน้าที่สองฝั่ง คอยอำนวยความสะดวกเข้าเข้าผิดเข้าเข้าผิด <chuckles> อืม โอ้โห ผู้คนเยอะมากเลย เยอะสุดๆ อืม โอ้โห คนเยอะมากเลย ผู้คนเยอะหนาแน่นไปหมดเลยท่านผู้ชม
นั่น มาไปปลาเนี่ยก็หาย
อืม พื้นที่เต็มไปหมดแล้ว โอ้โห ส่วนด้านนี้จะเป็นประตูทางออก โอ้ ผู้คนคึกคักหนาแน่น เข้ามายังไม่ เข้ามาไม่ขาดสายเลยเข้ามาตลอดเวลา โอ้ เนี่ยดูท่านผู้ชมเวลาเข้ามาผู้คนก็จะ เยอะมากมายเลยไม่ขาดสาย อืม อ้าวเป็นคนเยอะมากเลยอ่ะ อ๋อ อืม อืม คนเยอะมากท่านผู้ชมแบบเยอะมากๆเลยว่าจะไปดูด้านหน้าทางประตูเข้าเราจะไปดูด้านนอกนะครับ ว่าจะอยู่รอบนอกจะมากมายขนาดไหน ผู้คนยังทยอยเข้ามากันเยอะมากเลยอืม แสดงว่าด้านนอกยังหนาแน่นยัง เดี๋ยวจะพาไปดูประตูเข้าด้านนอกเนาะ ว่าคนจะเยอะขนาดไหนแต่ตอนนี้ผู้คนก็ยัง ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อือหื ม อุ้ยเยอะจริงๆ เนี่ยดูสิ เต็มพื้นที่เลย มากมายก่ายกอง โอ้ยไม่พื้นที่แทบจะไม่พอจุ เพราะผู้คนน่ะเต็มไป หนาแน่นมากเลย โอ้ อืมดูสิ คนมากมายเลย โอเคภาพไม่ชัดแล้วเหรอ ดูด้านในสิ อืม ไม่มีที่นั่งแล้ว โอ้โห เต็มหมดเลย
ขอขอบคุณทีมงานเขาเด้อครับเด้อนะมือมือก็ได้ส่งไว้แล้วละมือได้ส่งไว้แล้ว มือมีทุก รางวัลก็บ่ให้เหลือมาหอบเพลงเด้อมาหอบแย่ๆเสียงดังๆมาหอบพวกพวกยังก็
โอ้คณะอีสานนครศิลป์ครับ อีสานนครศิลป์ เต็มพื้นที่แล้วจากพื้นที่คนเยอะมากเลยท่านผู้ชม แทบจะไม่มีที่จะนั่งแล้ว พื้นที่กว้างขวาง ตอนนี้เล็ก แค่ไปถนัดตาเลยท่านผู้ชม จากพื้นที่ที่โล่งๆ ตอนนี้ก็คือ แค่ไปถนัดตาเลย ผู้คนเยอะมากเลย เป็นงานคืนสุดท้ายนะครับ งานคืนสุดท้ายด้วย คนเยอะมากเลย คือบริเวณแค่ไปถนัดตาทีเดียวเลย ดูสิ จาก เอ่อ เดี๋ยวนะ อะไรนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าไงนะไม่ถนัดเลย อีสานนครศิลป์ฟรีครับ ฟรี ก็ฟรีแล้วก็จะมีบาทตั้งไว้ด้านหน้าบาท เวลาผู้ชมเข้ามาก็สามารถบริจาคร่วมสมทบทุนได้ สิบยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธานะครับ ก็ผู้คนเยอะมากมากเป็นพิเศษเลยแบบเยอะสุดๆเลย แต่เขาก็ร่วมทำบุญด้วยนะ คนละยี่สิบแล้วแต่ ศรัทธานะครับ หนาแน่นมากเลย โอ้ย คนอะไรเยอะขนาดนั้นก็ไม่รู้ อืม ดูสิ เต็มเลยอ่ะ จากสถานที่กว้างๆน่ะ ตอนนี้แคบไปถนัดตาเลย ครับ ก็จะมีสอยดาว จะมีไอ้นั่นน่ะ จะมีตะไคร่เอ่อการกุศลด้วยน่ะ
ขนาดขนาด
เขามีอัน อะไรพายโชคนะครับ มัจฉาพายโชคนะ
เต้เต้เต้บัตร
อันยี่สิบบาทนะแล้วก็มีรางวัลหลากหลาย โอ้ยดูสิ คนเยอะมากเลย อ๋อ อืม อืม โอ้สุดยอดเลย มีตำรวจมาดูแลความสะดวกด้วย นะครับ ผู้ชมผมขอลงไลฟ์นะเพราะเรารู้สึกภาพมันจะไม่ชัดเนาะ ภาพที่ไลฟ์ออกไปมันไม่ชัดเลยละมั้งมันมัวมัวมันไม่ พอผู้คนเยอะเน็ตอันอันอินเทอร์เน็ตก็จะเริ่ม drop สัญญาณก็จะเริ่ม drop ลงไปทำให้การชมตอนนี้สองทุ่มสามนาทีละ ผมเข้าใจว่าผู้ชมชมอยู่เนี่ย มันไม่ชัดแน่นอนเลย ผมเกรงใจไม่อยากให้ผู้ชมอึดอัด ในการรับชมไลฟ์สดนะครับ พอไลฟ์ไปสัญญาณไม่ดีก็ทำให้ผู้ชม ดูไม่สบายตาโอเคแล้วผมขอลงไลฟ์นะครับสวัสดีครับ